โดน เดี๋ยวนะเดวิดเอาเดวิดทำอะไรวะ ไม่ไม่หนีอ่ะ ไม่หนีก็โดนสิเดวิด เอาไงกัน คอเด็ดเจ็ดย่านน้ำ เห็นเดวิดคิงอยู่นะครับ เพื่อนไม่ได้นะเพื่อน ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะกับ TheHe นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นน้องรินนะครับ คือ ต้องบอกก่อนว่าน้องรินเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ทำ Dead by Dead by Daylight ต่อนะแต่เนื่องจากว่าทำปั๊บแล้วมันแหลกกับมันค้างครับแล้วก็ พออัดไปปั๊บแล้วมันกระตุกภาพมันกระตุกนะครับมันเลยผมรู้สึกว่าถ้าผมลงไปเนี่ยมันจะทำให้กับ มันไม่สนุกอะ แล้วมันเกิดการเป็นคลิปที่ไม่ดีขึ้น ผมก็เลยไม่ลงนะครับ
Okay.
ขนาดอัด The Nurse อย่างเงี้ยก็อัด อัดไม่ดีเหมือนกันครับก็เลยจะลองทำการอัดใหม่ครับประมาณนี่แหละรอบที่สี่แล้วนะครับเสียโมลีไปสี่อันแล้ว ยังไม่ได้คลิปเลย เดี๋ยวผมจะมาปรับกราฟิกครับผมอาจจะปรับเป็นที่หกสิบผมลองจะปรับเป็นที่สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับเผื่อมันจะหายแหลกขึ้นนะ การควบคุมเนี่ยของผมปรับไปที่มุมกล้องของนี่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มา ส่วน perk ครับผมไปดู perk ของน้องรินดีกว่า perk ของน้องรินเนี่ยจะมีไม้แตก ไอหัวหมู แล้วก็นี่ครับผม perk late game ของเรานะครับผม ความตายไร้ทางหนีนะครับหายากมาก แล้วก็ การแทรกแซง การแทรกแซงอันเสื่อมโทรมอันนี้เป็นของ perk ของพระแม่นะครับ เป็น perk กันเครื่องครับหัวหมูนี่มัน มันตีแล้วทีนี้เลือดมันออกเยอะกับรักษายาก เครื่องเส้นเนี่ยผมเอาเป็นพวกอ่า โมริเช่นเคยครับผม แล้วก็ add-on เนี่ยผมใช้ของอันนี้ก็คือคาตานะไอตัวนี้คือมันทำให้เวลาเราใช้ skill เนี่ยมันหลอกหลอนได้ คือเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ไอเนี่ยก็คือการมันชาร์จ skill เนี่ยได้เร็วขึ้นโอเค ก็ยังหมดเท่านี้แล้วแหละเนาะไปจะตัดกลับไปที่ตัวเกมนะครับอ๋อลืมไปครับผมผมขอเปลี่ยน ผมขอแต่งตัวน้องเรนใหม่นะครับไอตัวเนี้ยคือผมยังไม่ใช้นะครับคือถ้ามันใช้เนี่ยมันจะ เวลาผมใช้ skill เนี่ยมันบังนะครับผมก็เลยไม่ใช้นะครับผมก็เลยใช้ตัวนี้แทนนะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าไป มาครับผม ที่ดินของตระกูลยามาโอกะด่านของยามาโอกะพอดีนะครับแต่ผมไม่ชอบเลยครับด่านนี้คือมันหาเซอร์ยาก แล้วมัน lag ด้วย ไม่รู้ว่าจะ lag หรือเปล่าเนี่ยตาเนี้ยอัดคลิปเข้าไปนะครับ เซอร์เกิดจากไหนนะ เฮ้ย นี่เหรอ เดี๋ยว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 อย่าวับ ไปไหนวะ ลง โอ้เนียนจัดจัด อูเนียนมากอ่ะ เครื่องนั่นแหละครับ มีพิรุธที่สุด มีพิรุธที่สุด บอกนะว่าสวนกระแส เฮ้ยไม่โดน บอกนะเดวิดเอาเดวิดทำอะไรวะ มันไม่หนีอ่ะ ไม่หนีก็โดนสิเดวิด เอาเครื่องนู้นก็ได้ครับ ไล่คนไกล เอาไงกัน ไม่ยอมพับไม้นะครับ โอ้นั่นทองใต้ดินยัง นู่นเหรอครับผมผมว่าเขาอยู่แถวนั้น ใช่ เครื่องใกล้เสร็จแล้ว อืม ปั่นกันเยอะจัดจัด คอเด็ด คอเด็ดเจ็ดย่านน้ำ เอาละ นู่นนะ วิ่งไปนู่นเลยเฮ้ยทำไมคนนั้นยังไม่มีคนช่วยเลยครับหรือเขาอยู่ไกลสุด โอเคช่วยแล้ว คือผมยังล็อกเป้า น้องลินอยู่เลยนะครับคือมันเลยจะหันให้นะเนี่ย ผมปรับไม่ได้ด้วยกลัวปรับปั๊บ แล้วหลุดเลย มองหลัง เห็นเดวิดคิงอยู่นะครับ เพื่อนไม่ได้แล้วเพื่อน เนี่ย เกือบบอดนะครับ ตาเนี่ย เฮ้ยตายยากหรือเปล่า ติดติด โอโมลีได้เลยครับผมแต่ยังครับ นู่นเลยไปแขวนไกลๆ ขอปรับกันผมกลับตรงนี้แหละ มันได้ยินเสียงตีน อย่าวับ เฮ้ย ไม่โดน โอ้โห ไม่โดนสองที เดวิดคิงตายนะ ไม่มีคนช่วย เออ ทำไมกูยังเป็นห่วงเซอร์วะเนี่ย กูก็จะแพ้เหมือนกัน ไหนจ๊ะ ก็ออกมาทางนี้ครับ อืม อะไรเนี่ย รักษาเร็วมากครับ การ้องทางนู้นกีนะครับ ยังถือว่ากลางๆอยู่นะครับ เราไล่ก็ได้ประมาณกลางๆ เขาก็ซ่อมประมาณกลางๆ เป็นเพราะเขาเจ็บบ่อยด้วยแหละ เราขอดูเครื่องนี้ซ้ำ ถ้าซ่อมนะ ติด เอา เอาเดวิด เดวิดคิตเลอร์ สตันมา วิ่งไม่มอง วิ่งไม่มองใครเลย มีซิกแซก จะเอ ตายยากแล้วเดวิด <laughs> จุกอีกทีไหม ไปไหนแล้ววะ จุกอีกทีจุกอีกที จุกอีกที ไฟฉายเดวิดเนี่ยมันแรงมากนะผมเกือบตาบอดไปนะตอนอุ้มคอเด็ด ไม่มีคนอยู่แถวนี้หรอ ถึงมันจะเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้ไม่มี เครื่องนี้เสร็จไปแล้ว เครื่องนี้ นี่ไง แต่ไม่มีคนเลยนะโคตรเนียน กิ๊บ คอเด็ดเราโดนอีกแล้วครับ อืม เราต้องแขวนคอเด็ดแล้วนะ เก็บไว้ไม่ได้ คานไปไหนจ๊ะ นี่ก็มอลีโมลีได้ครับ ยังนะ ตามเครื่องเดิม ไปเครื่องนู้นเหรอ อ่ะ ยังเหรอ ยังไม่ตายเหรอคอเดส อีกคนหนึ่งผมยังไม่เคยเห็นหน้าแล้วนะ ผมเห็นแต่เดวิดคิงกับคอเดตเนี่ย หรือคอเดตสองตัววะ วิ่งวน วิ่งวนแบบนี้จะข้ามหน้าต่างนี้โดนนะ โดนนะ เครื่องนู้นเลยครับผม ยัง ยังจะซ่อมต่อ วิ่งไปไหน จ้าเอ๋ มาเป็นตี้ป่ะเนี่ย ใส่ชุดเหมือนกันเลย ผมจะไปกระทืบเครื่องนั้นนะครับ มันใกล้เสร็จละ อุ้ย ตายเลย เครื่องนี้เสร็จไปด้วยเลย แถวนู้นเลยครับผม สามเครื่องสุดท้ายนู้น อ๋อ ไม่น่าเลย ใครนะทำเครื่องระเบิด จะเอ๋ โอเคครับมีคนซ่อม อุ้ย สองเครื่องนั้นครับผม เจอแล้ว เม็กนี่เอง วิ่งสวนละแม็ก ดักครับ เราไม่ฆ่านะ จะฆ่าดู เหมือน เหมือนเม็กมีนี่เลยว่ามีแทงหลัง เออ เสียว เฮ้ย ครั้งเดียวเลยเหรอ คอเด็ดอีกคนครับผมอยู่ไหนนะ อ๋อเหรอครับผม ผมกับท่อใครจะหาเจอก่อน เดี๋ยวผมจะเจอตัวเซอร์ก่อนนะ อือหือ มาเกิดอะไรตรงนี้ ท่อปั๊บแล้วออกล่าเลยนะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ได้ยินเสียงครับ เราจะว่าไปแบบเซอร์พงเซอร์ไพรส์นะ โอ้ย เกือบตาย